สวัสดีค่ะ วันนี้หมอพึ่งพามาเที่ยวสวนลิ้นจี่นะคะ ไปกันเลยค่ะ นี่นะคะ มาถึงสวนปุ๊บ ไม่พูดพร่ำทำเพลงค่ะ ลงไปดูต้นลิ้นจี่เลยนะคะ คือต้นลิ้นจี่มีเยอะมาก เห็นไหมคะ ลูกแดง น่ากินมากเลยค่ะ แล้วลูกใหญ่ ใหญ่แบบเต็มมือเลยนะคะ ลูกนี่ห้อยลงมาไม่ต้องยากเลยค่ะ เดินไปเก็บไปกินได้เลยนะคะ ดูค่ะ นี่คือทั้งหมดของสวนลิ้นจี่เลยนะคะ คือเป็นพื้นที่ประมาณ 10 กว่าไร่นะคะ ที่เต็มไปด้วยต้นลิ้นจี่ปลูกกันอย่างเป็นระเบียบเลยนะคะ เห็นไหมคะว่าลูกห้อยลงมาแบบเด็ดกินได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่ารสชาติแล้วก็ความหวานความหอมเป็นยังไงนะคะ โอ้โหลิ้นจี่แต่ละอันเห็นแล้วละลายนะคะ อ้าวมาถึงสวนแล้วทักทายเจ้าของสวนหน่อยนะคะ ดูแลสวนเป็นอย่างดีนะคะ เมื่อกี้วิ่งกันมาเลยนะคะ2ตัว แล้วเดี๋ยวเราจะพาไปดูค่ะ ว่าลิ้นจี่ไม่สุกหน้าตาเป็นยังไงนะคะ นี่ค่ะ ต้นลิ้นจี่ที่ลูกยังไม่สุกนะคะ เห็นไหมคะว่าลูกจะเขียวๆอยู่เลยนะคะ หน้าตาก็ยังไม่เต่งยังไม่อะไรนะคะ คล้ายๆเหมือนลูกผลไม้อะไรสักอย่างนี้ถ้าไม่บอกก็จะดูไม่ออกนะคะว่าลิ้นจี่นะถอยมานิดนึงนะคะ คือต้นเขาใหญ่มากนะคะ สูงประมาณ3เมตรกว่าเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็มาถึงช่วงที่ทุกคนรอคอยค่ะ ช่วงชิมให้ดูนะคะ <laughs> เดี๋ยวหมอจะชิมให้ดูนะคะว่าลิ้นจี่อ่ะ นี่ลูกนี้เลย สีแดงจัดแล้วนะคะ มาเลยค่ะ เราก็เด็ดก่อนนะคะแดงมาก เด็ดปึกออกมาเลยนะคะ เอ้ย เชื่อ ออกมาแล้วนะคะ ลิ้นจี่ นี่ ลูกใหญ่มากเลยนะคะ นี้ ออกมาเสร็จปุ๊บ เดี๋ยวเรามาแกะชิมกันค่ะ กลับกล้องแล้วนะคะ แกะแป๊บหนึ่ง โอเค ได้แล้ว มาแล้ว หมอกินให้ดูเลยนะคะ สุดยอด ดูหน้านะคะ ดูหน้าว่าอร่อยขนาดไหน แดดก็ร้อนนะคะ คนกินก็อยากกิน แซ่บก็แซ่บนะคะ โอ้ย ฟินค่ะ ฟิน <laughs> กินให้ดูนะคะ ฟิน อร่อยมาก ยังค่ะ ยังไม่สาแก่ใจค่ะ ป้าเจ้าของสวนจัดมาเลยนะคะ 1ถาดใหญ่ๆ หมอเพิ่งมานั่งกินแล้วนะคะ ปอกเลยค่ะ ดูนะคะ หัวแห้งเวลาปอกมันจะไม่มีน้ำออกเลยนะคะ แล้วเนื้อหนาแน่นนะคะ แล้วก็หวานแบบ นี่ได้มาแล้วนะคะ ปอกเสร็จแล้ว โอเค กินเลย ดูนะคะ ว่ามัน หนาแน่นนุ่มหวานหวานสนิทนะคะ ไม่มีเปรี้ยวเลยแม้แต่นิดเดียวนะคะ โอ้ยแล้วก็ ป้าจัดมานะคะ เต็มถาดนะคะ อันนี้หลังจากกินลูกนี้หมดแล้ววิดีโอตัดนะคะ เพราะว่าจะนั่งเงียบๆชิมลิ้นจี่ไปจนหมดถาดนะคะ <laughs> happy นะคะสุดท้ายไปเหมามาเนี่ยนะคะเห็นเนื้อไหมคะ คือมันหนามาก สุดท้ายก็เหมามา10กว่าโลนะคะเนี่ยเที่ยวสวนลิ้นจี่ปากช่องนะคะ วันนี้อร่อยฟินไปแล้วนะคะ ให้ทุกคนมีความสุขนะคะ ขอบคุณนะคะที่ติดตามสวัสดีค่ะ